สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ เจอกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ช่วง สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มแบบนี้ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณณภาสรประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
กระแสโอไมครอนนะ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนยังไม่จางเลยค่ะ ยังมีกันเข้ามาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการ สร้างความเข้าใจอีกคือเป็นการตื่นตระหนก หรือว่าเป็นการที่จะตกอกตกใจกันของทั่วโลกนะคะ วันนี้สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้บอกเริ่มต้นที่
ค่ะ
สิบเอ็ด นะคะ มาเมื่อวานนี้ สิบแปด วันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้า ประเทศแล้วค่ะ เว็บไซต์ข่าว ซี เอ็น เอ็น นะคะ อัปเดตการพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเพิ่มเป็น สิบเก้า ประเทศนะคะ ขณะที่ผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ เรียกร้องนานาประเทศอย่าตื่นตระหนกเนาะ เพราะเรื่องนี้ก็คือเป็นมาตรการป้องกันเอาไว้ดีกว่า อย่าไปโทษแอฟริกา เพราะว่าไม่เป็นธรรมต่อชาติเขานะคะ ซี เอ็น เอ็น เขาพูดพบอย่างนี้ค่ะ อัปเดตการพบผู้ป่วยโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเพิ่มเป็น สิบเก้า ประเทศนะคะ ฟังเลยนะคะ ออสเตรเลียพบผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
หก ราย ออสเตรีย หนึ่ง ราย เบลเยียม หนึ่ง ราย บอตสวานา สิบเก้า ราย แคนาดา สาม ราย สาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง ราย เดนมาร์ก สอง ราย ฝรั่งเศส หนึ่ง รายนะคะ อยู่บนเกาะเรอูเนียง แล้วก็เยอรมนี สี่ ราย ฮ่องกง สาม ราย อิสราเอล สอง ราย อิตาลี สี่ ราย ญี่ปุ่น หนึ่ง รายนะคะ เนเธอร์แลนด์ สิบสี่ ราย โปรตุเกส สิบสาม ราย แอฟริกาใต้ เจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ สเปน หนึ่ง ราย สวีเดน หนึ่ง ราย แล้วก็สหราชอาณาจักรอีก รายนะคะ สายพันธุ์โควิดโอไมครอนก็ยังแพร่ระบาดในหลายประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในจำนวนนี้ที่เราพบแล้วก็คือ สิบเก้า ประเทศ ขณะที่ท่านผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกนะคะ นายแพทย์ทีโดทีโดโรสนะคะ อัดอาฮอมกรีบีเยซุสนะคะ ก็เรียกร้องให้นานาประเทศอย่าตื่นตระหนกนะคะ อย่าตื่นตระหนกให้รับฟังได้แต่อย่าตื่นตระหนก เรามีการค้นพบสายพันธุ์โอไมครอนนี้นะคะ จนทำให้มันมีมาตรการแบบเหวี่ยงแหหลายประเทศก็ปิดประเทศอย่างญี่ปุ่นห้ามคนเข้าเลย อิสราเอลก็ปิดประเทศนะ ท่านท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะ การทำแบบนี้แบบเหวี่ยงแหนะเป็นการลงโทษต่อชาติแอฟริกาอย่างไม่เป็นธรรม เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยระงับเที่ยวบินจากแอฟริกา อิสราเอลและญี่ปุ่นก็ปิดประเทศไปนะคะ ไม่รับนักเดินทางจากทั่วทั่วโลกเลย เนื่องจากว่ากังวลสายพันธุ์โอไมครอน
ค่ะ
ท่านบอกอย่างนี้ค่ะ เข้าใจดีถึงความกังวลทุกประเทศในการปกป้องประชาชนของตนต่อไวรัสสายพันธุ์นี้ที่เรายังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
อืม ค่ะ
ผมก็มีความกังวลเช่นกันว่าหลายประเทศกำลังออกมาตรการแบบเหวี่ยงแห
อืม
ซึ่งไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักฐานของหลักหลักบนพื้นฐานของหลักฐาน แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพจะทำลายความเท่าเทียม แล้วก็ขอบคุณนะคะ บอตสวานาและแอฟริกาใต้ที่ที่ได้ตรวจพบสายพันธุ์อันนี้และทำการถอดรหัสพันธุกรรมให้เรียบร้อย อย่างรวดเร็วแต่ไม่สบายใจที่สองประเทศนี้ที่อยู่ในกลุ่มแอฟริกาใต้ถูกลงโทษจากนานาประเทศทั่วโลกค่ะ
อืม อืม นะคะ ทีนี้เนี่ยหลายคนแบบบ้านเราเองก็ฟังมาสักพักหนึ่งแล้วหลายวันที่ผ่านมานะคะว่า เอ๊ะ เจ้าโอไมครอนเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหน
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีข่าวเรื่องว่า เอ่อ ชุดตรวจ เอ ที เค อาจจะตรวจไม่เจอไม่พบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
สายพันธุ์ของโอไมครอน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยหลายคนก็กังวลว่า เอ๊ะ มันมีผู้เสียชีวิตหรือเปล่าจากโอไมครอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความน่ากลัวของมันเนี่ย อาการมันเป็นยังไง มันรุนแรงมากกว่า
อืม
เอ่อ สายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์อัลฟาที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ฟังจากเราสองคนคงไม่ได้
ค่ะ
อ่า เราไปฟังจากคุณหมอทวีสิน วิษณุโยธินนะคะ ซึ่งวันนี้ออกมาแถลงของศบคด้วยค่ะ
ครอนที่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ที่ประชุมของทางกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้ให้ทางกรมควบคุมโรคได้รายงาน ถึงลักษณะของตัวเชื้อเปรียบเทียบความรุนแรงและการก่อโรคของเขาในสายพันธุ์ที่น่ากังวลหรือ variant of concern ของโอมิครอน บี จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด ห้า สอง เก้า เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เท่าที่ได้รับทราบข้อมูลเขาก็รวบรวมมานะครับ อาการของอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าโอมิครอนนี่ข้อมูลยังน้อยแต่เบื้องต้นเขาบอกว่าอาการ ไม่พบว่ามีความแตกต่างแต่ว่าถามว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อยังมีอยู่อ่อนเพลียยังมีอยู่แต่ว่าเรื่องของ ไม่สูญเสียการรับกลิ่นรสนะครับซึ่งอันเนี้ย ยังพบว่ามันยังไม่ค่อยได้เจอหรือเจอน้อยที่ว่านะครับแล้วก็อาการป่วยที่พบก็ยังไม่รุนแรงแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็มีรายงานว่ามีเสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ความเร็วในการแพร่โรคนะครับผมเนี่ยฮะก็มีเปอร์เซ็นต์ต่างๆที่เทียบเคียงกันไปถึงเดลต้าที่แพร่ระบาดมากขึ้นเขาบอกว่าเดลต้านี่มากกว่าอัลฟาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ทางเซาท์แอฟริกาเขาก็บอกว่าโอ้โหมันน่าจะมากขึ้นและเร็วขึ้นกว่าด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการ reproductive number หรือการการการโอกาสการที่จะติดเชื้อจำนวนทวีคูณทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อันนี้เขาก็บอกว่าสำหรับโอมิครอนบอกว่าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่า wild type ซึ่งยังไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ยืนยัน ความรุนแรงก็ยังไม่ยืนยันนะครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่เขาบอกว่าวัคซีน ยังสามารถป้องกันอาการรุนแรงได้อันนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเน้นย้ำว่าตอนนี้ คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะคนทางภาคอีสานฉีดได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคนฉีดอีกหนึ่งคนยังไม่ฉีดท่านชวนอีกหนึ่งคนมารับการฉีดเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยตรงนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าวัคซีนตัวนี้ยังสามารถที่จะป้องกันอาการรุนแรงได้นะครับ ระยะฟักตัวที่สั้นมากๆของเดลต้าครับ สี่จุดสาม วันแต่ว่าของทางโอมิครอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ผลต่อภูมิคุ้มกันตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ว่าอาจจะหลบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีนัยสำคัญพบว่าโอกาสติดเชื้อซ้ำได้สูงขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องมาบอกกันนะครับ ประเทศ
ก็กลับมานะคะ ก็ต้องบอกว่า อะ ชัดเจนว่าตอนนี้คือใครที่กลัวเจ้าโอไมครอนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ควรที่จะทำตัวยังไง แล้วใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนตอนนี้เนี่ยรีบไปฉีดซะนะคะ เอาทีนี้หลายคนเนี่ยก็บอกว่าบ้านเรากำลังจะเปิดประเทศ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยการมาของเจ้าโอไมครอนเนี่ยนะคะ ทำให้กระทบกับการท่องเที่ยวหรือเปล่า นักท่องเที่ยวต่างชาติชะลอเดินทางเข้าไทยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็มีไปถามของท่านผู้ว่าททท.นะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่ายังไม่พบสัญญาณการชะลอตัวของตลาดการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาไทย ยกเว้นบางประเทศของยุโรปที่ตอนนี้บ้านเขาเองเนี่ยการระบาดกลับมาระบาดซ้ำนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับโอไมครอน ทำให้
อืม
เกิดความกังวลใจว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะชะลอเดินทางไปก่อนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ผู้ว่าท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของเป้าหมายใช่ไหมว่า
ค่ะ
สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยตอนนี้เหลืออีกเดือนเดียวแล้วนะคะ ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาบ้านเรา
อืม
หกแสน คนด้วยกัน ข้อมูลล่าสุดณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยตั้งแต่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศก็คือ หนึ่ง พฤศจิกายน มาแล้วเนี่ย เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
คน ถึงแม้ว่าจะยังห่างจากเป้าหมายนะคะ แต่ท่านผู้ว่าบอกว่ามันก็มีสัญญาณที่ดี เพราะว่ายังไม่พบสัญญาณการชะลอหรือว่าหยุดเดินทางเข้าบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลหลังจากที่เปิดประเทศไปแล้วเนี่ย ผู้ว่ายืนยันบอกว่าผลตอบรับดีนะ ปัจจุบันนี้มีคนยื่นขอ
อืม
Thailand Pass มาแล้วเนี่ยมากกว่า สามแสน คน เฉพาะเดือนพฤศจิกายนนะท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาไทยเนี่ย แสนคนก็คาดว่าตลอดทั้งปีนี้จะมองเห็นหรือว่าจะเห็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาบ้านเราเนี่ยถึง ห้าแสน หกแสน เนี่ยนะคะ คือท่านบอกว่าเป็นไปได้ แต่ทีนี้มันช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
เหลืออีกแค่เดือนเดียว อ่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ แล้วก็ขอให้โอไมครอนเนี่ยไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อาละวาด ไม่แผลงฤทธิ์มากนักนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเราที่ตั้งเป้าเอาไว้ หกแสน รายเนี่ยมันจะทำไม่สำเร็จนะคะ
อืม อ่ะ พ้นจากโอไมครอน พ้นจากเรื่องเครียดมาดูเรื่องที่
ค่ะ
คนเขารอกันดีกว่า มอเตอร์โชว์นะคะ
อืม
เราไม่ได้จัดกันมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะ ปีนี้ผู้จัดบอกว่าไม่ได้ละ ต้องหวนคืนบัลลังก์ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบสองธันวาคมนะคะ
ค่ะ
มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยค่ะ Challenger Hall เมืองทองธานีก็จัดเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
แล้วปีนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า มีค่ายแต่ละค่ายนำรถกันมาถล่มทลายกันสุดฤทธิ์เลยนะ ดิฉันเล่าบางค่ายแล้วกันนะ บอกว่าค่าย เอ็ม จี ค่ะ เอ็ม จี ที่เราจะเห็นเนี่ยรถ เอ็ม จี คุ้นเคยในประเทศไทยเยอะพอสมควรนะคะ คุณ คุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม จี Sales บอกว่าปีนี้เนี่ยค่ายรถพลังงานไฟฟ้ารถ อี วี เนี่ยมาอย่างชัดเจน เห็นแววชัดเจนนะคะ นับตั้งแต่ เอ็ม จี เริ่มบุกตลาดในประเทศไทยด้วยการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรก เอ็ม จี สุดออกสู่ตลาด สอง ปีที่แล้ว เริ่มต้นที่ เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ เอส นะคะ อี วี แล้วก็ตามอีกหลายรุ่น ตอนนี้เนี่ยราคาเขาต่ำกว่าล้านแล้วนะคะ อย่าบอกไปเลยว่าราคาต่ำกว่าล้าน แล้วก็ปีหน้าเขาจะเปิดรุ่นใหม่อีก
ค่ะ
สาม รุ่นในประเทศไทยนะคะ ส่วนค่าย Great Wall อันนี้แรงมาก เขามาเมืองไทย
ค่ะ
เขามาตั้งฐานที่เมืองไทย ใช้เวที Motor Expo วันนี้ค่ะ ชูจุดขาย โอ อาร์ เอ Good Cat สาม รุ่นนะคะ ได้แก่ โอ อาร์ เอ Good Cat สี่ร้อย Tech ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็รุ่น สี่ร้อย Pro ราคา หนึ่ง ล้านกว่าบาทนะคะ แล้วก็รุ่น ห้าร้อย Ultra ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรุ่นที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่ายที่มาแรงนะ ราคาสนนราคาเขาเนี่ยไม่ได้ฉูดฉาดบาดตาขนาดนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของ บี อาร์ จี นะคะ คุณสม คุณสมศักดิ์ศรีรัตนประภาสประธาน บี อาร์ จี Group ก็บอกว่าเทรนด์การใช้รถยนต์
ค่ะ
อี วี เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นบริษัทที่เขาตั้งใหม่คือ Popco Thailand ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Popco เลยนะคะ ผลิต Popco Auto ภายใต้
ค่ะ
Yokomo Group นะคะ อวดโฉมมาเลยค่ะ อวดโฉมที่ค่าย Motor Expo งานครั้งนี้นะคะ ราคานะคะ น้องแปะฟังแล้ว อื้อหือ ซื้อได้อะนะ เขาบอกว่ามี
อืม
สอง รุ่นด้วยกัน เป็นซิติกา Popco นะคะ รุ่น เอ็ม เอ็ม รถยนต์ไฟฟ้าแบบ สาม ประตู แล้วก็รุ่น Popco รุ่น ดี ดี รถยนต์ไฟฟ้าแบบ ห้า ประตู ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ สามารถวิ่งไกลได้ที่สูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋าค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมรถค่ายอื่นๆที่งวดนี้เปิดตัว อี วี กันสนุกสนานมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู ลงแข่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะน้องแต่อันนี้ยกมาให้ฟังเฉยๆนะว่าค่ายไหนเขาเอามากันอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ อือฮึ นะ เมื่อวานนี้ก็แบบคึกคักมากพอสมควรแหละ เห็นน้องที่ไปงานเล่าให้ฟังบอกว่า ที่บูทที่เป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ Great Wall Motor เนี่ยแหละค่ะ โอ้โฮนักข่าวนี่แบบเข้าไปอย่างแบบล้นหลามมาก
อืม
เฉพาะทัพนักข่าวนะคะ
โอ้
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นรอบสื่อมวลชน
อืม
แล้วก็วันนี้เป็น
ใช่
เอ่อ วันแรกนะคะที่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปชมงาน Motor Expo นะคะ ก็มีไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามีเวลาอีกสัก สองสาม นาที เอาสั้นๆแล้วกันนะคะ สำหรับกรณีของพระมหาสมปองตาลปุตโตนะคะ พระมหาสมปองเนี่ยเดิมทีท่านบอกว่าท่านจะสึกใช่ไหมคะ ลาสิกขาบทเนี่ยในวันที่
อืม
สาม พฤศจิกายนในอีก สอง ปีข้างหน้า ก็คือปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันเกิดครบอายุ เอ่อ ครบอายุ สี่สิบห้า ปีนะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคือเดิมทีท่านบอกว่าจะลาสิกขาเนี่ยเป็นเพราะว่าจะไปดูแลคุณแม่ ซึ่งแบบว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้ลงเพจใหม่ โพสต์ใหม่บอกว่า เอ่อ ได้พูดคุยกับอาจารย์สศิวรักษ์ ใช้คำว่าอาจารย์ปู่นะ สศิวรักษ์ ถึงประเด็นต่างๆ รวมถึงกำหนดที่จะสึกด้วยนะคะ
อืม
ก็พระมหาสมปองก็โพสต์แคปชั่นบอกว่า อาจารย์ปู่สั่งมานะ บอกว่าอย่าสึกล่ะ อ่า ประโยคแรกเลยท่านอาจารย์ปู่สศิวรักษ์สั่งมา จบข่าวอยู่ยาวสิครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดก็แล้วกันนะคะ สำหรับ
อืม
ทางพระมหาสมปองนะคะ ส่วนพระมหาไพวันเนี่ยเดี๋ยวอีกวันสองวันนี้ก็เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
ว่า ว่าท่านจะลาสิกขาบทแบบไหน
ใช่
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวออกมายังไงบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เราไป
ก่อนปิดท้ายเนาะปิดท้ายรายการของเราสถานีวิทยุของเราปิดท้ายรายการเราบอกข่าวดีนิดนึงนะคะทำไมทำไม
ค่ะ ค่ะ อืม
Exim Bank ถึงเติบโตขนาดนี้นะคะเพราะวันนี้ Exim Bank แต่งตั้งผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะเขาตั้งนายอดิศรการกุลนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปคือวันนี้ค่ะธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ
ค่ะ
Exim Bank นะคะแต่งตั้งคุณอดิศรการกุลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศดูแลการบริหารจัดการงานเทคโนโลยีสารสนเทศการเชื่อมโยงระบบภายในและภายนอกรวมทั้งการดูแลความปลอดภัยของระบบเครือข่ายให้เป็นไปตามมาตรฐานและปลอดภัยทางเทคโนโลยีนะคะสารสนเทศมีผลตั้งแต่วันนี้นะไปดูคุณสมบัติของคุณอดิศรนิดหนึ่งคุณอดิศรจบการศึกษาปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศคณะสถิติประยุกต์ค่ะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และก็ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายโครงการพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศและปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนนะคะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์เทคโนโลยีสารสนเทศบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือก่อนที่จะเข้าร่วมงานกับ
ค่ะ ค่ะ
Exim นะเพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกได้เลยว่าเทคโนโลยี
ค่ะ
ของ Exim Bank ล้ำจริงๆเนาะก็เพราะได้คนแบบนี้มาดูแลกันเองนะคะน้องแป๊ะ
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ